สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอั้มธนโกนะครับ มาหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญพระไข่ปลานะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ ก็มาหาตัวจริงเลยนะครับ ที่วัดห้วยด้วนนะครับ มาเจอกับพี่ตั้มหนองบัวนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขามาก่อนนะครับว่า นะครับจะได้ความรู้อะไรไปบ้าง แล้วพี่เขามีเหรียญเก๊ด้วยนะครับ มีเหรียญเก๊เอาไว้ให้เราศึกษาด้วยนะครับ มาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อไปเผยแพร่ต่อครับ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ เจอเจอกับผมนะครับ อั้มธนโกนะครับ วันนี้ก็นะครับมาขอความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญไข่ปลานะครับ จากนะครับพี่ตั้มหนองบัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมตั้มหนองบัวนะครับ
นี่ นี่คือฉาฉายาของพี่ตั้มนะครับ แล้วก็คือพี่ตั้มเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเหรียญเหรียญยุคต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนี่ยนะครับพี่ตั้มเนี่ยจะเชี่ยวเชี่ยวชาญและเป็นกรรมการด้วยนะครับเป็นกรรมการด้วยก็เลย
ใช่ใช่
จริงๆเนี่ยผมมีความรู้เบื้องต้น แต่เราอยากได้มาสัมผัสให้พี่สอนดูแบบตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะในระหว่างเนี้ยผมอาจจะดูอาจจะไม่เห็นรูปนะครับ เดี๋ยวให้อ่าเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปนะครับ ขยายจุดเล็กๆน้อยๆให้ไว้ศึกษา เพราะว่านะครับได้ข่าวว่ามี มีของเด็ดออกมาด้วยก็คืองานเก๊ มีมากี่งานครับมีงานเก๊เนี่ย
เท่าที่พี่เห็นนะมีมีงานเดียวมีงานเดียวชิ้นชิ้นชิ้นนี้แหละ
ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามา
ยังยังไม่มีงานอื่นมา
ยังไม่มีงานอื่นมา
ใช่
อีกไม่นานนะพี่เนาะเหรียญรุ่นแรกนะ
อ่ะ
เออแล้วผมขออนุญาตถามเบื้องต้นก่อนทำไมพี่ตั้มถึงมาเล่นสายหลวงพ่อพัดแบบ
อืมเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ไม่ได้เล่นแบบ
จริงจังเลยครับ
เป็นเป็นสายตรงเลยนะก็คือแบบแค่ชอบเก็บเฉยๆอ่าด้วยความที่เราอยู่ใน
ครับ อืม
ในอ่าพื้นที่ด้วย
ครับ
ใช่เราอยู่ในพื้นที่เราก็เจอเจอเยอะแล้วก็อ่าได้ศึกษาได้
อืม อืม
ตามบ้านอะไรเงี้ยเราก็ได้ได้เจอไง
อืม ครับ แล้วได้มีประสบการณ์เกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อที่ประทับใจมากไหมครับ
อืมถ้าถ้าเป็นหลวงปู่เนี่ย
ครับ
อ่าเราเราประสบการณ์เรื่องโชคลาภมากกว่าเรื่องใช่
เหมือนกันผมเนี่ยนะผมเคยแคล้วคลาดหนึ่งครั้งแล้วส่วนส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะไรมันง่ายขึ้น
อืมใช่
ครับเคลื่อนง่ายขึ้น มาครับมาว่าด้วยทีเด็ดเลยนะครับทีเด็ดคือเหรียญรุ่นแรก
อืม
นะครับนี่นะฮะเหรียญรุ่นแรกคือเหรียญไข่ปลาเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับเหรียญไข่ปลานะฮะ
ใช่
นี่นะฮะโอ้ย อันนี้คือเหรียญของพี่ตั้มนะครับที่ไม่ปล่อยนะอันนี้ไม่ปล่อย
<laughs> ไม่ได้ปล่อย
นะครับอ่า นะครับ
อันนี้
อันนี้เป็นของเลียนแบบ
ใช่ครับ
ของเลียนแบบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้มสอนผมเลยนะครับเดี๋ยวผมไปขึ้นรูปให้ที่หลังนะครับ
อ่า ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเหรียญนี้ดีกว่าเหรียญนี้ดูง่าย
อ่ะ อ่ะ ครับเหรียญนี้นะ
ใช่เหรียญนี้ดูง่าย
อ่า เหรียญนี้คือ เอ่อเหรียญเนี่ยมีจุดจุดสังเกตอะไรเบื้องต้นนะครับแล้วพี่
ดูดูหน้าก่อน
ดูหน้าของหลวงปู่
ดูหน้าก่อน ใช่ดูหน้าหลวงปู่
นะครับอ่า
หน้าหลวงปู่จะต้องคม อ่า
ครับ
หน้าหลวงปู่คม
คมเมตตา
เมตตาครับ ใช่เมตตา
เมตตาต้องได้ นี่เมตตา เดี๋ยวก็จะมี
เมตตาของ
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของ เลียนแบบด้วยเนี่ยนะครับเมตตานะครับปาก
ใช่ได้ อ่า อ่า ใบ ใช่ พวกใบนงใบหน้าอะไรเงี้ย
ร่องต่างๆ อ่า
ใช่ อ่าแล้วก็
ครับผม แล้วมีจุดไหนอีกครับ
แล้วก็ตรง อ่า อาสนะ
อ๋อ ฐาน
ใช่ฐาน
ใต้ฐาน อ่า เป็นยังไงครับพี่
ใช่มันจะมันจะเป็นเส้น เส้น เหมือนเส้น เสี้ยนเสี้ยน เป็นเสี้ยนเสี้ยนเลย
อ๋อ เป็นเสี้ยน เป็นเสี้ยน
ใช่
เป็นเส้นขีด
ใช่
มีรอยแตกบางๆออกมา
อ่าใช่ มันจะแบบเป็นผิวๆเลยเรา
แต่ถ้าของเก๊ก็จะ เบอร์
มีแต่ว่ามันมันจะเบลอ
เบอร์เบอร์ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต
อ่า
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะฮะ
อ่า ใช่ไหม
อ๋อ ชัดเจนเลยนะครับ
อ่า
แต่ผมต้องบอกพี่ๆว่า ใครบอกว่าเก๊ห่าง แต่ถ้าเจอเหรียญนี้เหรียญเดียวมีโอกาสพลาด
ใช่ใช่
นะครับ ถ้าเราไปเจอเนี่ยแล้วเรา เกิดความโลภขึ้นมานะครับ มีมี
ใช่ ถ้าเกิดว่า
มีโอกาสพลาดสูงที่เราจะ ตัดสินใจซื้อนะครับ เขามาให้เราในราคา
อ่า
ห้าพัน เนี่ยยังไงพี่ก็ซื้อ
อืม
พอพี่ซื้อไปปุ๊บ สุดท้ายก็ ไม่มีใครซื้อต่อนะครับแต่ถ้าอย่างนี้
ใช่เหรียญ เหรียญเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ลงกล้องจริงโดนนะ มี มี มีโดนอ่ะ
หยิบปุ๊บเนี่ย
อ่าใช่
ผมเนี่ย ผม ผมอาจจะเห็นบ่อยหน่อย ผมเลยพอมองออก
อ่า
แต่ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้ามองแบบนั่นก็โดนเหมือนกันนะโดนเหมือนกัน
อ่าใช่ถ้าเกิดเลี่ยม เลี่ยมพลาสติกมาหรือว่าอะไรเงี้ย ผมว่ามีสิทธิ์โดนกัน
ใช่ครับ อ่า ตอนนี้
เก๊ดี
จุดที่สาม จุดที่สาม
อ่า อย่างสมมุติว่า จุดที่สามเนี่ย
อืม
ก็มาดูด้านหลัง
อ่า พลิกด้านหลังนะครับ
ใช่ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเป็น
อืม
เป็น เป็นปีกเกินตรงหูเหรียญ
อ่า ปีกเกินต้องหูเหรียญ
อ่าตรงอ่า ตรงหูเหรียญทั้งซ้ายและขวา
อ๋อ ถ้าเป็น
มัน
ถ้าเป็นของแท้จะ
จะไม่มี
จะไม่มี แต่ถ้าเป็นของเก๊จะ
จะตัดแบบคมๆเลย อ่า เก๊มันจะเหมือนแบบ เหมือนมีขอบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อนะครับ
เห็นไหม
ขอบคุณมาอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
ครับผม
เหมือนมันซ้อน
เป็นเป็น เป็นร่องรอยการถอด
ใช่
ครับ อ่า แล้วมี นะครับ มันจะมี คือคำ คำว่าเซียนหรือสายตรงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ต้องผ่านผ่านพระเยอะ
ใช่ใช่ ใช่
นะฮะ มีจุดไหนอีก
แล้วก็
นะฮะ
อ่า ส่วนมากเนี่ย ผมจะดูขอบ
ขอบตัด
ขอบตัด
อ่า
ใช่
นี่หู ขอบตัด ขอบตัดนะครับ ขออนุญาตเทียบเลยนะครับ
อ่าขอบตัด
อ่า เรามาเริ่มศึกษากันใหม่เลย
จุดจ่ายตังค์จริงๆก็คือขอบตัดแหละ
อ๋อ จุดจ่ายตังค์นะครับ
ใช่
เพราะว่าพระเนี่ยมีโอกาสที่จะเบลอ นะครับอ๋อ
ใช่
จริงๆเนี่ยยังไม่ลงกล้องเนี่ยก็เห็นแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป
ใช่ เหรียญจะดูบางกว่า
ให้เลย เหรียญบางกว่า แล้วก็ขอบตัดนั้นจะเป็นตัดคนละแบบเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ให้ ให้ ให้พี่พูดดีกว่า ขอบตัดเป็นยังไงครับ
ขอบตัดเนี่ยมัน มันจะตัดแค่ครึ่งเดียว อย่างของแท้เนี่ยจะตัดแค่ครึ่งเดียว ตัดแล้วก็ฉีกเลย
เขา
อ่า
เขา เขาเรียกภาษาบ้านเราเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ตัดฉีก
ตัดฉีกบางคนเรียกตัดฉีก
อืม อย่างนี้เรียกตัดชึบ
อ่า อย่างนี้เรียกว่าตัดสุด
<laughs> เขาเรียกว่าตัดทีเดียวตัดสุดขาดไปเลย
ใช่ใช่
นะฮะ นี่ นี่คือขอบตัดคือจุดจ่ายตังค์นะครับต้องเราจะต้องเห็นนะครับ
ใช่ครับ
ขอบตัดต้องขอแกะดู
ใช่ครับ
นะฮะ อ่า
แต่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผ่านมือเยอะๆดูแค่หน้ากับหลังก็
ใช่ครับถ้ามีประสบการณ์
ก็ก็อาจจะ ใช่
นะครับ แต่เราเริ่มกันใหม่แบบว่าเราไม่มีความรู้กันเลย
อ่า
นะฮะ
ใช่
จริงๆผมเคยดูเคยศึกษามาเบื้องต้นแล้วเราเคยคุยกันแล้ว
ใช่ใช่
มีตรงนิ้วมือเนี่ย นิ้วมือเนี่ยให้ให้ให้พี่อธิบายตรงนิ้วมือ
ให้อ่าใช่ตรงนิ้วมือเนี่ยมันจะอ่าเป็นเส้นแตก เป็นเส้นแตก
ของแท้จะเป็นเส้นแตก
ใช่
นะ ของแท้นะครับอ่า
อ่า ที่อยู่ในซอกมือ
อ๋อประมาณประมาณนิ้วนิ้วนิ้วชี้ฉีกเนี่ยนิ้วชี้ฉีกอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่
นะครับแต่ถ้าเป็นของเก๊นั้นจะ
เก๊น่ะจะไม่มี
ไม่มีเลยโอ้นะจริงเลยนะครับเป็นไปสิ่งอย่างที่พี่พูดเลยนะมูลค่าเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่อย่างสมมุตินะลองลองถามเล่นๆนะแบบถามเล่นๆถ้าถ้าถ้าสมมุติผมอยากจะปิดเหรียญที่เลี่ยมไว้เนี่ยนะครับพี่ตั้มปกติแล้วซื้อขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับช่วงนี้
อืม อ่า เหรียญถ้าสภาพนี้อยู่ประมาณสักสองหมื่นสองหมื่นถึงสองหมื่นห้าได้
ภาพนี้ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้านะครับ
ครับถ้าสวยๆก็ขายกันอยู่สามหมื่นสี่หมื่นนะ
อ๋อถ้าเป็นเหรียญสวย
ครับใช่ถ้าสวยๆสภาพสวยๆเนี่ยจมูกสวยๆส่วนมากเนี่ยจมูกจะโดน
อืม ส่วนมากนะครับ
จมูกโดนที่ผ่านมือผมมาก็โดนทุกองค์อะแต่ว่าจะน้อยมากแค่นั้นเอง
อันนี้ อันนี้มีราคาไหมครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้เปิด <laughs> ไม่ได้เปิด
<laughs> นะพี่เชื่อไหมว่าผมเนี่ยไล่ถามทุกคนที่โพสต์ไม่มีใครปล่อยเลย
ใช่
ไม่มีใครปล่อยเลย
เพราะว่าช่วงช่วงนี้มีแต่คนมีแต่คนหวง
อืม
มีแต่คนหวง
เอ้ยเหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญแท้นี้อันนี้มีราคาไหมครับ
ไม่มีเลยพี่เหรียญนี้เหรียญนี้สวย
โหยังไม่มีเลยนะ
ใช่เพราะว่าเหรียญนี้ซื้อซื้อมาแรงอยู่
นี่ นะครับนี่นี่ก็คือความรู้เรื่องอ่าไข่ปลานะครับเดี๋ยวผมจะไปทำรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับก็ให้พี่ตั้มมาครับมาประดับบารมีนะครับคือว่าเราต้องขอวิชาจากเขานะครับเราจะบอกว่าเรารู้เบื้องต้นจริงเรารู้จริงแต่บางครั้งนะครับให้ต้นตำรับมาพูดจะดีกว่านะครับต้องยอมรับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาจะยอมรับว่า
ใช่ ใช่ อ๋อ โอ้ย
พี่ตั้มเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่อืม
ต้นต้องตั้มเลยต้องตั้มเลยนะครับจริงๆอะผมมารู้จักพี่ตั้มมาต้องนานแล้วว่าพี่ตั้มเคยแบ่งของผมเรื่อยๆ
บางคนอืม ครับ
ก็นะครับก็ได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็แล้วก็ไปหาเพิ่มด้วยพี่ตั้มผมจะขอเหรียญเหรียญเลียนแบบเนี่ยไปไปไปเผยแผ่เดี๋ยวผมเสร็จปุ๊บผมผ่านมาผมแวะมาให้อีก
อ่าได้ได้ ได้ได้ได้
นะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่ตั้มนะครับที่ที่
<laughs> ครับผมครับผม
ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาประดับช่องผมด้วยนะครับ
<laughs>
เฟซบุ๊ก ตั้มหนองบัว
อ่า
เข้าเข้าไปใครที่สนใจนะครับเข้าเข้าไปได้นะครับอาจอาจจะขายบ้างไม่ขายบ้างนะครับเพราะว่าเป็นพวกเราเนี่ยเป็นกึ่งเก็บกึ่งขาย
<laughs> ใช่
นะครับอะไรที่นะครับเราเห็นแล้วว่าเขาชื่นชอบในพุทธคุณของหลวงปู่เนี่ยเราจะแบ่งแต่ถ้าว่าแบบมาแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยเราบล็อกทันทีนี่เรื่องจริง
<laughs>
นะครับวันนี้ล่ำลากันไปนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ขอเดินนะขอนะ
อ่าไม่ได้เป็นยาขาย
ลองลองลองดูพี่ ลองเปิดราคา ผมปิดแล้วเนี่ย นี่อันนี้ผมเอานะครับ อันนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวโอนบัญชี
ใช่เลยนะ
เอาเอาจริง
เอาดิไม่อยากเปิดเลย
ให้ให้มา ซื้อให้รู้จัก อ้าวนะครับ ภาษาเซียนแล้วเปิดแล้วต้องจบอย่างนี้
อืมสองกรัมก็ห้าหกพันละ
สแกน สแกนตอนนี้เลย เอ๊ะจะต้องเปิดสแกน อันนี้ในคลิปเลยนะ หนูยังถ่ายอยู่ไหมนะ เอานะฮะ อันนี้เอานะ
โอ้โหเนี่ยไม่ได้อยากเปิดราคานะ เพราะแกะออกจากคอมาเลยองค์นี้
อ่ะเถอะอยู่กับผม ซื้อพี่ตั้มเนี่ย น่าจะหลายหลายแสน อันนี้เอานะครับ
อันนี้เปิดเปิดแบบถามว่า
เออลองลองดูผมขอเดินนะ ขอนะ
อ้าวได้
เออ ขอ
อ่า
นะฮะ เด้งไหม
อ่าเข้าละ
เงินไปแล้วนะครับ เข้าไหม
เข้าแล้ว
นี่เงินเข้าแล้วนะ โอเคครับ
เข้าครับ
ขอบคุณครับวันนี้
โอ้โหครับ
แล้วได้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 ความรู้ด้วย แล้วก็ได้ได้พระไปด้วยครับ
โอ้
โอเคครับ ไปแล้วสวัสดีครั้บ
โอ